โอ้โห ดูดู อันนี้คือ รุ้งกินน้ำนะคะ โห สวยมาก ว้าว Jättefin. Vad klocka Sam? Klocka nio เหรอ โอ้โห สวยสวยสวย ที่นี่สวีเดนนะคะ นี่เรามา ถึงบ้านแล้วก็จอดรถเรียบร้อย เอาของเก็บเรียบร้อย แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ รุ้งกินน้ำต้อนรับเรากลับบ้าน สวยงามมาก ว้าวว้าวมากเลยค่ะ โอ้ my god สวยมาก โอ้โห สวยมากจริงๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ โอ้โห เป็นสีสองชั้นนะคะนี่มาอีกแล้ว ชั้นหนึ่ง สวยมาก ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะ สามทุ่มสวีเดน ว้าวว้าวมากเลย ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ฟินเวอร์เลยค่ะ โอ้โห สวยงามที่สุด ว้าว ทำไมสวยอย่างนี้ สวยมาก วิดีโอนี้เราไม่ตัดต่อนะคะ เราจะให้เห็นแบบธรรมชาติแบบ เต็มๆสามนาทีเลยนะคะ ว้าวว้าวสวยงาม ที่สุดเลย โอ้ my god ฝนก็ตกนะคะ พรำพรำ โอ้ยทำไมสวยอย่างนี้ ว้าวว้าวมากเลย โอ้ยฝนตกแล้วเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว อืม ท้องฟ้าสีชมพู สวยงาม เดี๋ยวเรามาด้านในหน่อย <laughs> ฝนตก ฝนตกนะคะ โอ้ สวยงามจริงๆ ว้าวว้าวมากเลย ดูดูนะคะทุกท่าน ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่สวยงามมากมาย ที่นี่สวีเดน เราจะซูมให้ดูนิดนึงนะคะ โอ้ดูเขา เป็นวงเป็นวงเลยนะคะ โอ้อลังการมาก จะเดินไปมันก็ฝนตกนะคะ ก็เลยให้ดูแค่ตรงนี้ก็พอ สามนาทีแล้ว เย้เย้เย้เลยค่ะ